ครับวันนี้ผมจะมาให้มุมมองนะครับถึงกรณีนะครับวิกฤตนะแล้วก็สงครามนะที่เกิดขึ้นในยูเครนนะครับ จากหลากหลายมุมมองนะครับของบรรดานะผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะในวิกฤตยูเครนแล้วกันนะเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับที่ ไม่ได้มองในแง่ ภายนอกนะแต่มองในแง่ของพฤติกรรมนะที่มันอยู่ภายในจิตใจหรือความนึกคิดนะของผู้คนนะครับ คือวิกฤตยูเครนเนี่ยต้องบอกว่ามันเกิดจากความอยากและไม่อยากนะซึ่งเป็นแรงขับดันนะซึ่งอยู่ภายในจิตใจของหลายฝ่ายนะของผู้นำเองผู้นำรัสเซียผู้นำยูเครนนะผู้นำสหรัฐแล้วก็เนโต้นะครับแล้วก็ ประชาชนนะของแต่ละภาคส่วนนะครับวันนี้จะมาพูดนะครับ ถึงประเด็นนี้ นะซึ่งอาจจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะในความขัดแย้งนะครับ เพราะว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเราจะเห็นว่าเป็นความขัดแย้งระหว่างทางรัสเซียกับทางสหรัฐแล้วก็องค์การเนโต้นะครับโดยที่มียูเครนเนี่ยเป็นตัวกลางนะก็คือลักษณะทางภูมิศาสตร์โลกเนี่ยนะเป็นตำแหน่งนะซึ่งมีความได้เปรียบเสียเปรียบกับทั้งสองฝ่าย ประกอบกับนะ ความต้องการของประชาชนนะครับในแต่ละภาคส่วน นะก็แตกต่างกันนะแต่ว่าสิ่งที่ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับมันเป็นความอยากและความไม่อยากของคนนะซึ่งดูแล้ว ไม่น่าเข้าใจยากนะแต่ว่ามันก็สร้างปัญหาได้นะถ้าไม่เข้าใจมันนะเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ คือประเด็นนี้มันเกิดจากนะความอยากนะของทางด้านผู้นำนะของรัสเซียนะวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ย นะที่อยากจะให้นะทางยูเครนไม่เข้าเป็นสมาชิกของเนโต้และอยากให้ นะทางด้านสหรัฐและเนโต้เนี่ยนะครับไม่ขยายนะมาทางด้านตะวันออก นี่คือความอยากของทางรัสเซียนะครับ ส่วนความอยากของทางด้านนะผู้นำยูเครนก็คืออยากจะเข้าเนโต้อยากจะเข้าสหภาพยุโรปนะครับนะอยากจะได้รับการปกป้องคุ้มครองนะจากองค์การเนโต้นะครับแล้วก็อาจจะอยากเอาไครเมียคืนด้วยนี่คือความอยากนะของทางด้านประธานาธิบดียูเครนส่วนความอยากนะของทางด้านสหรัฐและเนโต้ก็คืออยากขยายมาทางตะวันออกนะครับก็อยากจะรับยูเครนเป็นสมาชิกนะถ้าทำได้ นะนี่คือความอยากของทางด้านสหรัฐนะแล้วก็ทางด้านองค์การเนโต้นะระดับผู้นำนะ ส่วน ความอยากของประชาชนนะของชาวรัสเซียก็คือว่านะอยากให้ตัวเองมั่นคงปลอดภัยนะ แล้วก็ความอยากของประชาชนชาวยูเครนนะครับก็คือนะอยากจะให้ประเทศตัวเองอาจเจริญก้าวหน้านะก็คืออยากจะเข้าร่วมกับทางด้านยุโรปตะวันตกนะในสหภาพยุโรปนะเพราะเชื่อว่าทำให้เศรษฐกิจตัวเองเนี่ยมั่งคั่งขึ้น นะครับแล้วก็กลุ่มประเทศนะครับใน ยุโรปเองนะที่อดีตเนี่ยนะเคยเป็น พันธมิตรนะกับทางรัสเซียนะในกลุ่มวอร์ซอแพคนะสนธิสัญญาวอร์ซอเนี่ยอย่างเช่น โปแลนด์นะโรเมเนียสโลเวเกียนะฮังการีหรืออดีตของ พวกสมาชิกที่เป็นอดีตสหภาพโซเวียตนะนะอย่างลิทัวเนียนะครับเอสโตเนียลัตเวีย นะ ประเทศเหล่านี้นะก็ต้องการสิ่งที่เรียกว่าความเจริญก้าวหน้านะประชาชนของเขาอะนะต้องการ เอ่อ เขาเรียกว่ามีความมั่นคงปลอดภัยนะจากการคุกคามของรัสเซียเป็นต้นเห็นไหมเพราะฉะนั้นแต่ละฝ่ายมันมีความอยาก นะแต่ความอยากมันไม่ได้รับการตอบสนอง อย่างเช่นความอยากของรัสเซียเนี่ยของผู้นำรัสเซียเนี่ยคือใช่ไหมก็คืออยากให้ยูเครนไม่เป็นสมาชิกเนโตแต่ว่าผู้นำยูเครนอยากเป็น สมาชิกของเนโตขัดแย้งกันนะความอยากของรัสเซียคือไม่อยากให้เนโตเนี่ยขยายมาทางตะวันออกนะไม่รับยูเครนเป็นสมาชิกแต่สหรัฐกับเนโตก็ มือดูเหมือนว่าอยากจะขยายมาทางตะวันออกและจะรับยูเครนเป็นสมาชิก นะเราเห็นถึงความอยากของประชาชนชาวยูเครนนะแล้วก็กลุ่มใน ยุโรปตะวันออกอ่ะที่เคยนะอยู่ร่วมกับทางรัสเซียเป็นพันธมิตรกันรวมถึงอดีตสมาชิกของสหภาพโซเวียตอ่ะนะก็อยากจะเจริญน่ะก็อยากจะเจริญนะมีความมั่งคั่งร่ำรวยเหมือนทางยุโรปตะวันตกอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันมีความอยากไม่อยากซึ่งมันขัดแย้งกันเห็นไหมปัญหามันคือ ถ้าเรามองอย่างความเข้าใจคือว่ามันเป็นความขัดแย้งนะของเรื่องของการแย่งชิงอำนาจ แล้วก็ความอยากไม่อยากนะซึ่งมันส่งผลเป็นแรงขับดันของพฤติกรรมจริงๆถ้าเกิดนั่งคุยกันเนี่ยเป็นความร่วมมือกันทุกฝ่ายนะก็คือเอ่อทางสหรัฐและเนโต้นะครับก็หยุดที่ตรงกลางนะทางยูเครนก็เข้าใจสถานการณ์นะครับนะถึงความขัดแย้งระหว่างรัสเซียสหรัฐเนโต้เนี่ยนะมันก็ไม่บานปลายเห็นไหมถ้าเราเข้าใจเรื่องความอยากไม่อยากอ่ะซึ่งเป็นแรงขับดันแต่ถ้าเกิดแต่ละฝ่ายฝืนสุดท้ายความอยากไม่อยากมันขัดแย้งกันมันก็เกิดการใช้อำนาจทางการทหารขึ้นมา ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะลุกลามบานปลายต่อไปหรือไม่เพราะดูเหมือนว่าแต่ละฝ่ายยังเติมเชื้อไฟเข้าไปในกองเพลิงอันนี้คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับก็เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งขอให้ฟังพิจารณาก่อนก็เชื่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ